ครับสวัสดีครับน้องม่อนครับ
อ่าไปดูงานที่ซิดนีย์ไปดูอะไรมาคะ
ครับไปดู เออก็ไปดูทั้งตลาดหุ้นเขานะครับบรเขานะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไปดูสมาคมบริษัทหลักทรัพย์เขานะครับ
อืมค่ะ
ก็ดูแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าคนยี่สิบกว่าล้านคนเนี่ยเล่นหุ้นกัน เยอะไปหมดนะครับคือ
ทั้งประเทศเนาะ
ครับเขามีเขามีเขามีเขาเรียกอะไรมีมีการลงทุนทุกคนมี
มีพอร์ต
เขาเรียกอะไรมีมีจิตใจที่จะ investment
ค่ะ
นะครับเพื่อสร้างผลตอบแทน
ตลาดเขาดีไหมคะช่วงนี้
เออก็ดีครับดีครับก็ใช้ได้ค่าเงินค่าเงินสามสิบสามครับดูจากค่าเงิน
อืม ค่าเงินของออสเตรเลีย
ครับ ยู เอส ยังสามสิบเลยอ่ะใช่ไหมฮะตอนนี้
อืมยูเอสถูกกว่าอยู่
ถูกกว่าอีก
ออสเตรเลียแข็งค่ะแล้วหุ้นอะไรดีที่สุดนะในกลุ่มของตลาดเขานะคะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเหมืองแร่ครับผมที่นั่นจะทำกันเยอะ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับในพวกกลุ่มพวกนี้จะเยอะ
อืมเขาน่าจะมาซื้อบ้านปูนะตกตกอย่างนี้อยู่
นะครับ อย่าพึ่งเลยบ้านปูรอนะครับเขาบ้านปูของเรานี่เขาแจกนะครับช่วงนี้เขาช่วงพักผ่อนนะ
<laughs> มาซื้อเมืองบ้านเราว่าง เอาคืน อืมเขากลับ
ให้เขาให้เขาพักผ่อนบ้างนะครับ
เขา อ๋อเขาผ่อนบ้าง <laughs> ค่ะ
ทำหน้าที่มาเยอะแล้วพักผ่อนบ้าง
เออแล้วหุ้นพี่การแนะนำตัวไหนต่อคะสำหรับกลยุทธ์สัปดาห์นี้นะคะ
คือจริงๆแล้วตอนช่วงนี้นะครับข่าวที่มันมากระทบเนี่ยถ้าคุณม่อนดูดีๆมันเป็นนะครับไม่ว่าต่างชาติจะกลัวเรื่องแบบว่าเอ๊ะค่าเงินบาทเราจะอ่อนไปนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของสเปนนะครับหรือจะเป็นเรื่องคือทางยุโรปทั้งหมดทางสหรัฐจีนเองก็ดูจะไม่ค่อยดีฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม
กลยุทธ์ช่วงนี้อยากให้นักลงทุนเน้นที่การ trading นะครับจะพูดไปถือยาว
ค่ะ อืม
นะครับเราเองก็อย่างที่บอกเราก็ไม่รู้ฝรั่งจะออกมาขายต่อหรือเปล่านะฮะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็เลี่ยงหุ้นฝรั่งดีไหมฮะ
ค่ะ
ไปเล่นพวก
เลี้ยงหุ้นฝรั่ง
ที่เรา คือหมายถึงหุ้นใหญ่ๆความหมายคือหุ้นหนึ่งถึงห้าสิบเซ็ตห้าสิบพวกนี้
อ๋อค่ะบิ๊กแคป อืมอืม
นะครับเราออกเป็นเล่นเซ็ตนอกเซ็ตร้อยที่เราเคยชวนกันอยู่ประจำ นะครับออกไปลี้ภัยดีกว่านะครับเดี๋ยวฝรั่งจะโยนใส่หัวเอา
<laughs> ค่ะเออ
นะครับก็เราจะมีมีเรียนแจ้งนิดนึงว่าในช่วงนี้นะครับตั้งแต่ปลายสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยข่าวในเรื่องของผลประกอบการของแบงก์จะทยอยออกนะครับผม
ค่ะ
มีใครอะไรก็ลองดูว่า ถ้าเกิดมันเป็นไปตามคาดก็ควรจะขายออกขายออกก่อนที่จะข่าวออกนะครับถ้าดีเกินคาดก็ถือไว้ได้
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าคาดการไว้นะครับทิสโก้น่าจะออกประมาณวันที่สิบเอ็ดตุลานะครับ
อืมก็วันนี้สิคะ
วันวันนี้ใช่ไหมอ่าประมาณวันนี้ครับส่วนใหญ่ครับน่าจะครับไทยแล้วไทยพาณิชย์
ค่ะ
ที เอ็ม บี ที เอ่อไทยพาณิชย์ ที เอ็ม บี สิบหกตุลานะครับ
ค่ะ
K-Cap K-Bank นะครับ K T-Cap K-Bank นี่สิบแปดนะครับ เค ที บี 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 แอล ประมาณสิบเก้านะครับเชื่อว่าพวกนี้ออกเย็นๆนะครับ
อืมหลังตลาดปิดไปแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับงั้นจะเป็นในหลักที่ว่าในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องการเกรงผลประกอบการของแบงค์นะครับแต่อย่าลืมว่าอย่างที่ผมให้สูตรไว้นะครับถ้าเกิด
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันเป็นไปตามคาดก็ขายไปก่อน
ค่ะอย่างเช่นวันนี้เอง บี บี แอล ก็บวกมาสองบาทนะคะ เอสซีบี
ครับ
ก็ก็บวก K-Bank บวกหมดเลยนะคะถ้าท่านที่ซื้อหุ้นกลุ่มแบงก์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันนี้น่าจะขาย
ครับ ก็ทยอยไปตามวันที่ผมเรียนครับผมกลัวเรื่องเดียวใช่ไหมถือหุ้นดีแต่โดนอีกแล้ว
ค่ะค่ะ
sell on fact อีกแล้วนะครับ
<laughs> จบข่าวรับทราบ
ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะครับ sell on fact
เออ
เข้าไป
ก็ก็ว่ากันนะสำหรับการเล่นรอบ
มันจะเสียจังหวะครับสู้เราลงเดี๋ยวลงไปแล้วลงมารับต่อรับใหม่ได้
รับใหม่นะ
ครับดีกว่า
ค่ะพี่กัน เออแล้วถ้าพี่กันจะแนะนำหุ้นนอกเซ็ตร้อยพอพอแนะนำตัวไหนต่อคะ
ในเซ็ตร้อยที่เราเคยให้ให้ไว้นะครับก็ยังเป็นตัวที่เรียกว่าเอ่อเรียกอะไรตัวเดิมๆนะครับยังมีอยู่ตอนนั้นที่ที่เคยให้นักลงทุนเนี่ยเขียนมาอีเมลมาขอไปนะครับผมว่าในในในใบนั้นนะยังใช้ได้ดีนะครับมีอยู่หลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นเอ่อถ้าผมคร่าวๆนะครับมีซิงเกอร์อาบิโก้ไฮเทค
มีซิงเกอร์ค่ะพี่ ค่ะ อืม ค่ะ
ที เคที
ค่ะ
นะครับเพราะต้องต้องต้องกลับไปอ่านในรายละเอียดในในนั้นอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพราะบางตัวอาจจะขึ้นมาแล้วด้วย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปไปซื้อโดยที่ยังไม่ได้ดูข้อมูลพื้นฐานนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับเป็นหุ้นประมาณนั้นนะครับคือหุ้นพวกนี้อย่างที่ผมเรียนครับเขาปีนี้โตดีปีหน้ายังโตอีกประมาณสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
นะครับผมว่าดูดีที่จะเข้าไปหาจังหวะเข้าช้อนซื้ออย่างที่บอกหุ้นตอนนี้นะครับถึงแม้มันจะปรับลงแต่เห็นไหมครับว่าตอนนี้มันบวกสี่แล้วนะ
ค่ะอ่ะ
นะครับมันมีช่วงของปรับคือแน่นอนตอนปรับลงนี่แทบจะโอ้โหไม่ไหวกันแล้วอ่ะนะฮะ
อืมใช่ค่ะ
มันน่ากลัวจริงๆแล้วตอนนี้ในดูสิฮะตอนมันปรับขึ้นมานะครับตอนนี้หนึ่งสองเก้าสามนะครับซึ่งซึ่งซึ่งถ้าจำกันได้เมื่อวันนั้นหนึ่งสองเก้าสี่แล้วไม่ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับลองดูแรงต้านอันนี้ดูถ้าผ่านก็จะไปทดสอบที่ประมาณสักพันสามร้อยนะครับ
โอ้โห ค่ะ
งั้นกลยุทธ์แต่อย่างที่เรียนนะครับกลยุทธ์ตอนนี้ก็ trading ไปก่อนครับผม
trading นะคะ
ครับ trading ไปก่อนครับ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้พี่กันพอสลืมสลือให้ตัวไหนได้บ้างคะ <laughs> น้ำมือตามัวให้อยู่
เอ่อยังหุ้นก็ยังเป็นผมว่าก็ยังตามหุ้นตัวเดิมๆอยู่ฮะผมก็ยังตามหุ้นตัวของเราที่เราเอ่อเล่นกันอยู่ประจำหมายถึงว่าลงทุนกันอยู่ประจำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างอย่างซิงเกอร์ก็ยังชอบอยู่นะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะยังแดงแดงอยู่
ครับครับถ้าลงมาก็ยังยังเล่นได้นะครับอาบิโก้ไฮเทคก็ยังสนน่าสนใจนะครับเอ่ออย่าลืมอ้อมีสื่อสารนะครับใกล้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขาเรียกอะไรใกล้วันที่จะรู้ใครเป็นใครแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านบ่ายสาม กว่าๆวันนี้ไปได้นี่ไม่ทราบประกาศผลออกมาหรือยังนะครับ
อืม
ในเรื่องของศาลนะ
อ๋อค่ะ
แต่อย่างที่เรียนนะครับเราขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเมื่อวันไหนที่จะประกาศผลเนี่ยเราก็ขายไปก่อนสำหรับในกลุ่มสื่อสาร
หุ้นสื่อสารก็หลบหลบอยู่ใช่ไหมคะช่วงนี้ดีแท็กอะไรก็เพลาๆนิดนึงใช่ไหมคะ
ก็เพลาๆครับเพลาๆรอข่าวครับ
อืม แดงแดงซื้อแต่ว่าเขียวๆก็ต้องปล่อย
ใช่ครับน่าจะเป็นกลยุทธ์อย่างนั้นตอนนี้ในในตอนนี้นะครับ
อ่าฮะ ค่ะดีแท็กย่อพี่กันเคยแนะนำดีแท็กจำได้นะคะแต่ตอนนี้ดีแท็กย่อมาอยู่ประมาณแปดสิบแปด
แล้วก็ ครับ
แปดสิบเจ็ดนะคะบริเวณนี้ยังยังเข้าได้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะประกาศกันแล้วใช่ไหมครับว่าใครจะได้วันที่เท่าไหร่นะที่ผมเคยบอกไว้เอ่อสิบหกสิบเจ็ดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมประมาณ
ค่ะค่ะ อืม สิบหกตุลาค่ะแต่ก็กว่าจะออกมาก็อีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับครับแต่ว่าอีกอาทิตย์นึงแต่อย่าลืมขายก่อนก่อนออกแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมครับเราไม่อยากโดนทุบโดยการเรียกว่า sell on fact มา
อืม ค่ะ
อย่างั้นงั้นอย่าดีกว่าก็คือขึ้นมาตอนนี้ก็ขายออกไปก่อน
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็ก็พี่การยังแนะนำตามตัวเดิมคือซิงเกอร์แล้วก็ในส่วนของเอ่อตัว ดี เอส จี ที ใช่ไหมคะ
เอ่อ ดี เอส จี ที ก็ยังยังถือได้ครับยังยังลงทุนได้แต่ช่วงนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะจากคนเขาเท่านั้นเองนะครับแต่ถามว่ายังดีอยู่ไหมยังดีอยู่ครับ
ค่ะ อืม เอ๊ะพี่หุ้นที่ most active ในในช่วงนี้นะคะ ก็ก็มีหุ้นที่เข้าตลาดล่าสุดนะคะ คือ วี จี ไอ นะคะ
ครับ
หุ้นลูกของบริษัท บี ที เอส นะคะ
อ๋อครับครับ
หุ้นหุ้นตัวนี้พี่การได้ตามกับเขาไหมคะ
เออไม่ได้ตามเลยฮะ
อ๋อ จองสามห้าใช่ไหมคะ แล้วก็บวกขึ้นมายี่สิบบาท
ครับตอนนี้ก็ก็ขึ้นมาตอนนี้ก็ห้าสิบห้าบาทห้าสิบนะครับ
อืมอืมฟินันเซียไซรัสไม่ได้
ก็เรายังไม่รู้ตัวนี้เรายังไม่รู้เขารู้เราเล่นยากเหมือนกัน
อ๋อฟินันเซียไซรัสยังไม่ได้ไม่ได้ทำตัวนี้เหรอฮะ
ยังไม่ได้ทำครับยังไม่ได้ทำ
<laughs> ค่ะ เป็นของทิสโก้นะคะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่ บี ทีเอส
ค่ะ
พี่การได้ตามไหมคะ ตัวหุ้น บี ที เอส นะคะ
ตัว บี ดี เอส ก็ขึ้นมาค่อนข้าง
ค่ะ
เอ๊ะวันนั้นขึ้นไปหกบาทใช่ไหมครับ
หกบาทค่ะใช่ย่อลงมา
ย่อลงมาครับผมว่าก็ยังตัวนี้ก็ยังมีอนาคตนะผมว่านะคนใช้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม ค่ะ
อืมน่าจะน่าน่าสนใจครับสำหรับตัวนี้
ค่ะ บี ที เอส นะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคะพี่การก็
ยังครับก็หุ้นคือคือผมอยากว่าคือตอนนี้เนี่ยไอ้ไอ้ที่มีก็ก่อนนะครับไอ้ที่เทรดที่คนที่เขาอีกอย่างวันนี้มันหุ้นบวกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอลงมาแล้วค่อยซื้อดีกว่า
ค่ะ ค่ะ จะลงไปอีกใช่ไหมคะ ตัวตัวเซ็ต
เนี่ยเขายังมีครับยังมีครับ
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีโอกาสครับยังมีคือคือลงตรงไหนไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าน่าจะยังมีลงครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อ มองมองทางเทคนิค
แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยพันสามร้อยห้าสิบเรายังให้ไว้ตรงนั้นนะครับในตัวของเป้าหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พันสามร้อยห้าสิบเรายังยืนตรงนั้นอยู่เสมอที่พันสามร้อยห้าสิบแต่ว่าทีนี้เพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรฮะทำให้อัพไซด์เราเยอะขึ้นกำไรเราเยอะขึ้นแต่เราควรต้องซื้อมาย่อเพราะตรงนี้มันก็จะพันสามอยู่แล้วอ่ะพูดกันใกล้ๆเลยเนี่ยนะครับ
ไซส์มันน้อยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
งั้นรอดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะพี่การมีคน สนใจเข้าร่วมกิจกรรมไปกับกันมันกับม่อนพอสมควรแล้วนะคะ
ครับผม
ก็มาเรื่อยๆกันในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็พี่
ครับก็ก็อยากจะให้กันไปไปฟังเยอะๆนะครับผมก็กับทีมงานทางฝ่ายวิเคราะห์เราก็จะทำการบ้านไปให้เต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ ก็พยายามเสาะหา กลเม็ดเคล็ดลับหุ้นช้างเผือก
มีกลเม็ดเคล็ดลับการลงทุนในเรื่องของหุ้นเนี่ยผมก็พยายามหาอยู่ใกล้ๆวันแล้วก็จะหาให้ได้เข้มข้นมากขึ้นเพราะ เดี๋ยวนี้ไปเตรียมก่อนบางครั้งนานไปมันมันมันอาจจะไปแล้วหรือลงมาแล้วก็ได้
อาจจะ อ๋อดีดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่า
ครับครับต้องผมว่าต้องดูใกล้ๆ
ช่วงพฤศจิกายนน่าจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ ที่จะเกิดขึ้นสำหรับในส่วนของตลาดหุ้นนะคะ
ใช่ครับเราต้องไปดูตรงนั้นฮะผมถึงบอกว่าต้องดูใกล้ๆคือบางครั้งเนี่ยไม่แน่เหมือนกันเอ้ยพฤศจิกามันปีเดี๋ยวมันเกิดมีอะไรข่าวอะไรขึ้นมาใช่ไหม
อืม ค่ะ
เราเราเราตั้งใจจะ recommend ซื้อนะตรงนี้แล้วถึงถึงตรงนั้นมันอาจจะต้องขายก็ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
อันนี้สมมุติให้ฟังนะครับเล่นหุ้นผมว่านักลงทุนเข้าใจมันมันพลิกอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะพี่ อืม อืม
มันพลิกมันผันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับแม้แต่ ไม่ออกทีวีนะครับ ในช่วงบ่ายเนี่ยก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนกลางวันยังกลยุทธ์หนึ่งไอ้ตอนบ่ายมันเด้งได้เหมือนกันฮะ
อืมใช่ใช่ค่ะพวก
นะครับมันมันเปลี่ยนได้อยู่ตลอดเวลา
อืม
นั้นก็จะพยายามทำเนื้อหาให้เข้ากับสิ่งที่จะไปพูดแล้วก็สถานการณ์ในตอนนั้นให้มากที่สุดนะครับ
อืมก็ดีนะคะพี่กันเตรียมพร้อมเต็มๆเลยนะคะจัดครั้งนี้นะคะ
ครับก็เต็มที่ครับเต็มที่แต่จริงๆก็ต้องบอกว่าเต็มที่ทุกครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่มาเอ่อคือมีอาชีพแนะนำหุ้นเนี่ยรับรองครับต้องเต็มที่ทุกครั้งทำกันบ้านทุกครั้งนะครับสำหรับให้ให้ผลประโยชน์กับนักลงทุนให้ได้มากที่สุดนะครับผม
ค่ะ อ่าดีดีค่ะพี่กันเผื่อถ้าได้ไงจะได้เก็บเงินเป็นกอบเป็นกำเตรียมซื้อหุ้นในช่วงปลายปีกันได้นะคะ
ครับได้เลยครับอย่างนั้นก็รอรอดูจังหวะคือผมชอบนะสมัยนี้ต้องบอกว่านักลงทุนเราเนี่ยไปอิง
ตามดาว
fundamental เยอะขึ้น
อืม
มากๆเลยนะครับไม่มีเขาว่าแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
อืมส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้น้อยแล้วนะ
ค่ะ
เขาว่าเขาบอกมาเลยไม่ค่อยมีแล้วอาจจะมีอยู่บ้างแต่ไม่เยอะแต่ช่วงนี้ก็ปัจปัจจัยพื้นฐานดีที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะก็ลองเช็คเทคนิคด้วยนะคะว่าจุดซื้อจุดขายที่จะเกิดขึ้น
ใช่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 ก็ควรจะใช้สองอย่างนะครับปัจจัยพื้นฐานนะเทคนิคดูจังหวะการซื้อการขายนะครับส่วนปัจจัยพื้นฐานเอาไว้เลือกหุ้น
น่าน่าจะซื้อบริเวณไหน ค่ะ อืม ค่ะค่ะเน้นหุ้นตัวใหญ่ๆปตทบ้านปูกลุ่มนี้หลบไปเลยนะคะ
ช่วงนี้อย่าพึ่งคือน้ำมันมันก็ขึ้นวันลงวันใช่ไหมฮะบ้านปูนี่ก็
ยกเว้นกลุ่มแบงก์
สามวันดีหรือเปล่าสี่วันไข้ด้วยซ้ำ
อืมอืม
นะครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับเขาก็เอ่อทำดีมามากแล้วตอนนี้ครับพักหน่อย
<laughs>
เรายังระลึกเข้าอยู่เสมอนะครับ
ยังระลึกถึงอยู่เสมอ
ยังระลึกถึงอยู่เสมอ
นะคะ อ่าอ่า
แต่เราก็ไม่ทิ้งเขาเลยถูกไหมฮะอย่างนี้มันยังไม่ใช่จังหวะของเขาก็อยู่อย่าเพิ่งไปเข้าเท่านั้นเอง
<laughs> ค่ะ อืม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 
อืมรอดีกว่า
การลงทุนต้องเป็นจังหวะด้วยเนาะถึงถึงจะได้เงิน
ใช่มันต้องจังหวะได้เรื่องราวได้เหตุการณ์ตรงนั้นได้นะครับถึงจะไป
ค่ะ ค่ะได้ได้ค่ะพี่การกลยุทธ์ตอนนี้ก็
trading ครับ trading
trading เฉยๆนะคะกลยุทธ์ของพี่การ
ครับ trading ครับ
trading กันนะคะ
ดีกว่าครับ trading น่าจะเป็นช่วงที่ที่เหมาะแล้วถ้าเกิดช่วงไหนเกิดมีหุ้นไหนที่ผมมองว่ามันน่าจะถือยาวได้เดี๋ยวจะเรียนให้ทราบ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ได้ค่ะพี่การก็โอเคนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ